ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทยในฐานะตัวแทนคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทดลองใช้เครื่องอัลตราซาวด์เพื่อตรวจหามะเร็งท่อน้ำดีที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มอบให้กับโครงการแก้ไขพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือ แคสแคป มหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน สี่สิบ เครื่องเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ซิโก้ระบุว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังการกินปลาดิบโดยเฉพาะคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะเสี่ยงเกิดโรคพยาธิใบไม้ตับที่อาจกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีดังนั้นในการแก้ไขปัญหาทุกคนควรเข้ารับการตรวจคัดกรองด้วยเครื่องอัลตราซาวด์
นักฟุตบอลทีมชาติเวลาไปต่างประเทศก็มีทานปลาร้าสุก นะทานปลาร้าเหมือนกันแต่ผมคิดว่าในฐานะเราเป็นคนอีสาน ปลาร้าสุกกับปลาร้าดิบเวลาใส่ในส้มตำเนี่ย รสชาติไม่แตกต่างกันเลย แต่ขอให้เปลี่ยนเอ่อเขาเรียกเปลี่ยนพฤติกรรม ในการทาน นะให้คือให้เน้นให้สุกเพราะว่ามันอร่อยเหมือนกันนั่นแหละ นะครับฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยก็มอบเครื่องอัลตราซาวด์เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุด้วยซ้ำไปแต่ต้นเหตุของเราต้องไม่ใช่ว่ามีเครื่องดีแล้วสามารถตรวจเจอแล้วเนี่ยเราก็ยังทานทานก็ตรวจเจอเจอก็ไปรักษารักษาก็มาทานใหม่ มันไม่ได้
ปัจจุบันพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังขาดแคลนเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อตรวจหามะเร็งท่อน้ำดีพบมีเพียง สิบสี่ เครื่องในโรงพยาบาลชุมชนเท่านั้นทำให้การคัดกรองเป็นไปด้วยความยากลำบากประชาชนเข้าไม่ถึงการรักษาโดยเครื่องอัลตราซาวด์ได้พัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อบันทึกภาพส่งไปยังส่วนกลางและทำการวิเคราะห์โรคอื่นร่วมด้วยซึ่งเครื่องอัลตราซาวด์นี้ที่ได้รับบริจาคจะช่วยให้ประชาชนได้รับการคัดกรองได้เร็วมากขึ้นทำให้อัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดีลดลง
เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพที่ตับว่ามันมีก้อนไหมก้อนมะเร็งที่ว่าเนี่ยหรือมันมีการขยายตัวของท่อทางเดินน้ำดีไหมอันนี้เป็นข้อสังเกตที่เราสงสัยว่าคนคนนั้นมีมะเร็งท่อน้ำดีหรือเปล่าฉะนั้นสำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตับมันอยู่ข้างในใช่ไหมคะการที่จะรู้ว่ามันมันมีอะไรมีปัญหาเกิดขึ้นในนั้นไหมเราต้องเห็นภาพ
เราเห็นความจำเป็นของการเสียชีวิตของคนโดยเฉพาะคนภาคอีสานเนี่ยที่เสียชีวิตถึงปีละหมื่นกว่าคนจากโรคอันนี้ฮะเพราะฉะนั้นทางสำนักงานทรัพย์สินก็เล็งเห็นถึงว่าการทำอย่างไรก็ได้เพื่อจะลดอัตราการเสียชีวิตตรงนี้ลงเพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเนี่ยครับ
สำหรับเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อตรวจหาโรคมะเร็งท่อน้ำดียังขาดแคลนอีกมากซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเตรียมทำเรื่องขอซื้อเครื่องเพิ่มเติมเพื่อกระจายไปยังพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคเหนือด้วย
การใช้อุลตราซาวด์ตรวจเนี่ยเขาบอกดีเท่าเทียมกับการตรวจด้วยเครื่อง ซี ที คอมพิวเตอร์เลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เครื่องก็ถูกกว่านะครับเครื่องหนึ่งก็ประมาณหนึ่งล้านบาทที่ได้รับมอบจากทางสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับก็ทำให้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการไปคัดกรองนะครับในส่วนที่ไม่พอเดี๋ยวทางกระทรวงก็ต้องพยายามหางบประมาณมามาสนับสนุนนะฮะจริงๆยุทธศาสตร์ที่ทำตอนนี้ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะครับแล้วก็ผ่านที่ประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติผ่านคณะรัฐมนตรีนะครับและทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็รับมา
นอกจากนี้ยังฝากถึงประชาชนที่นิยมกินปลาดิบเป็นประจำผู้ที่เคยตรวจพยาธิและคนที่มีญาติสายตรงป่วยเป็นโรคนี้ว่าควรเข้ารับการคัดกรองโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเพื่อรู้เร็วรักษาได้ก่อนลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งท่อน้ำดีในอนาคตก่อนตุญญสินถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหง จี เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน